ครับพี่น้องบรรยากาศหน้าเวทีไดมอนด์ลงสุดท้ายครับ ของต้นน้ำ กับไทย น้องไดมอนด์ลงสุดท้ายเพื่อนพี่น้อง แทบทุกมือนี่แทบจะลงทุกมือแล้ว ไดมอนด์น่าจะลงแทบทุกวันครับทุกท้ายมือ อันนี้เขาก็ฝากสตรอเบอรี่ให้เปานะครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไปฝากให้น้องเปา สาวๆมาจากฟังเลยนี่ อ่ะ มาแต่บ้านไหนนี่ ยังไม่ได้ถามเลย เดี๋ยว น่าจะเป็นคน คอยกันลูกไหมไทยใช่ครับลูกไหมไทย ลูกไหมไทย มันก็ลงสุดท้ายแล้วเขาจะไล่ข้าวเปลือง สาวๆถ่ายรูปแล้วเอาพี่น้องเบิ่งลูกไส้ มารับลูกไส้ไหมไทยครับลงสุดท้ายมู อ่า อินเตอร์เทนครับ FC นะครับช่วงนี้เลมอนก็มี FC เริ่มเยอะแล้วครับเยอะมากเลมอนเริ่มมี FC เยอะมากแล้วครับ ประธาน นั่งบ่ค่อย ผู้ใดคือเก่งนี่เก็บโทรศัพท์ได้ เลมอนก็คืนไปแล้วนะครับพี่น้องคลิปนั้น อ้าว ม่อนไม่ได้ไปแล้วมื้อนี้ โอ้ยเมื่อกี้ไหนกูหิงตันอยู่นี่ หนาวก็หนาว ป้าลูกสาว เดี๋ยวจะไปได้เพื่อ กำลังหนาวอยู่บนมือสั่นนี่
ขาดผู้ใดอีก
แต่อ้ายนี่แหละปูไว้
ปูไม่ให้ไผ
นั่งอะตึ๊บเอาไปมาเจ้ากูได้เหยียบมุนุยปุ้ยว่าศาสตร์มา อ้าวเอิ้นพรแม่น่ะนะ กลับบ้านได้แล้วท่านไปปลุกพรเลยไป นั่นน่ะ อ่ะ
โซ่แก้วเบียร์ เอากูสิไทยไหมแหม่มึงไทยไหมแหม่
เออเอา อย่า ลูกไส้บ่ได้ลงเอามื้อนี้ มัน
FC เลย
อันนี้ FC เลย FC ไดมอนด์นี่ครับนี่ผมเนี่ย เอา
บอครับ FC
FC ยังครับยางปุ่นเปลี่ยนก็บ่อันนั้นเห็นบ่ เวลาให้ออกกล้องบ่ออก
FC พ่อธนดลครับ
โอ้ละบ่
แม่นครับ
เขาจะขึ้นได้มาไล่กันลืมล่ำแท้ คนขับรถก็บ่ได้มาไล่บ่ครับบ่ครับ หวายเครื่องสั่นแล้วครับน้อง เอ้ย ไปแล้วพี่น้องเดมอนไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ป้านี่เขาเจ้าไล่แล้ว เขาเจ้าไล่แล้ว
ผมมีอัน คำยังสิบอกก่อนสิจบคลิปครับ นี่คือจอมยุทธเด้
<laughs> จอมยุทธไปแล้ว ไปจอมยุทธไปแล้วพี่น้องอันนี้คนมาป่วนผมครับจูรี่ไหลนี่แต่ว่าป่วนไป เอ๊ะ พระ นั่น เพิ่นก็สุดยอดเลยครับเพิ่นเก็บนั่นเก็บนี่เพิ่นก็เห็นเจอขวดเจออันนั้นเจอโทรศัพท์เพิ่นเอามาให้หมอลำ เพิ่นมาเจอเพิ่นเจอโทรศัพท์เพิ่นมาให้หมอลำพอดีจังหวะน้องเพิ่นได้โทรศัพท์คืน ต้องขอบคุณพี่ที่เขาเก็บ นี่ ที่เขาเก็บขวด เดี๋ยวว่าคนไหนคนนี้บ่ที่มาเก็บโทรศัพท์คนไหนนะ ฮะ ไอ้บ่ ปิดกล้องก็ปิดไฟก่อนสัมภาษณ์ก่อนมานี่ มาพี่น้อง ขอเบื้องหน้าแนวคนดีมากขอเบื้องหน้าเจ้าแน่นี่สุดยอดพี่น้อง เพิ่นเก็บขวดก็จริงเด้พี่น้อง อันเพิ่นเก็บก็จริงเพิ่นเก็บโทรศัพท์ได้แล้วเพิ่นเอามาให้หน้าเวทีแล้วก็เพิ่นก็ ความดีแต่ว่าเขาจะไปแล้วเนาะไอ้อยู่ไสเอาว่ามาบ้านนี้ผมจะ
อยู่ม่วงไข่บางโคนครับ
ไอ้อยู่ไส ฮะ
อยู่บางโคนม่วงไข่
อยู่มงคลมงไค
ครับผม
อันอยู่หม่องใดของเจ้าว่าบ้านจะอยู่หม่องใดเพื่อ FC ของผมนี่
อยู่
อาจจะให้ไปให้หาเจ้าอาจจะมีมาไล่ให้น้ำใจให้เจ้าเจ้าเป็นคนดีอีหลีเอาพี่น้องคนดีจริงๆ
อยู่บ้านม่วงไข่ครับ
บ้านม่วงไข่เจ้าซื้อหยัง
ชื่อตั้มครับผม
ฮะ
ตั้มครับ
ซื้อตั้ม
ครับ
ไอ้ซื้อตั้มไอ้มาเก็บขวดอยู่แถวนี้หรือว่าจังใด
ไปทัวร์ครับงั้นมีหมอลำแถวๆละแวกใกล้ๆ
อ๋อ คือไอ้ว่าหมอลำอยู่แถวโซนอุด
ครับ
รสกล
ครับผม
ไอ้ก็ไปไอ้ไปมอไซค์บ่
มารถใหญ่ครับ
เอามารถใหญ่แต่ไอ้เก็บขวดตามหมอลำ
ครับผม
โอ้ไอ้เก็บขวดตามหมอลำ
ครับหารายได้เสริม
อะไรเดี๋ยวเสริมไอ้งานหยัง
ครับผม ผมค้าขายครับขายของตามตลาดนัดคลองถม
ขายของตามตลาดนัด
ครับผม
ขายอยู่ไสส่วนมากขายหยังเอาจะบอกมาโลด
ขายมาลัยครับ ขายพวงมาลัย
อ๋อพวงมาลัยเห็นบ่
ตามตลาดนัดครับผม
ขายตามตลาดจะไปเห็นบ่
แม่นครับตลาดคลองถมยามมื้อแลง
ไป โอ้ตลาดยามแลง
อยู่ละแวกแถวหนองหลวงแถวส่องดาวครับ
แล้วสองดาวเห็นพวงมาลัยอ่ะเจ้าบ่ได้ไปขายตามสี่แยกไฟแดงบ่แม่น
บ่ครับบ่แม่น
ขายตามตลาดนัด
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยไอ้คนนี้สุดยอด เดี๋ยวจะพ่อแม่นะครับผู้ใด FC ของธนดลนะครับผู้ใดเจอเล่าก็ซอยอุดหนุนหรือซอยก็ครับเพิ่นจะไปตามหมอลำใครจะให้มาลัยน้ำใจเพิ่นก็ได้ซื้อหยังก็
ตั้มครับผม
ซื้อตามนะครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณมีหลายที่เก็บโทรศัพท์แล้วก็ให้น้องได้ดูเดี๋ยวดูคลิปผมก็ได้ครับคลิปตอนที่เขามา โทรศัพท์มาให้ไดมอนด์นะครับพี่น้องแล้วก็เป็นผู้ชายที่มีน้ำใจมันเก็บขวดแล้ว ก็เพิ่นก็เอาให้หมอลำไป ถ้าเป็นคนอื่นนี่ที่เก็บใส่กระเป๋าแล้ว
แม่นครับ
เก็บเอาพี่เจ้าของแล้ว
แม่น
แม่นบ่
แม่นครับผมเคยเก็บโทรศัพท์ก็ได้กระเป๋าเงินผมก็เอามาส่ง
โอ้สุดยอดน้ำใจพี่สุดยอด
ไปไสผมก็ ผมได้คิดเห็นเจ้าของนะครับ
โอเคบัดอ้ายไปเฮ็ดงานต่อ
เวลากระเป๋าเงินเสีย
อืม
คือเห็นเวลากระเป๋าตังค์เสีย มันสิมีบัตรประชาชนมีใบขับขี่อยู่หั่น เวลาของเจ้าของเหีย มันละ เอ้าจักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ มันยากหลายอย่าง มันก็เลยเอามาส่งดีกว่า คือเวลาโทรศัพท์เจ้าของผมเสีย จักสิไปหาไส คิดเห็นเพิ่นใจเพิ่นใจโตนะครับ
อ๋อโอเคครับอ้ายขอบคุณครับอ้ายขอบคุณครับที่ให้สัมภาษณ์ โอเคพี่น้องนี่แหละคนดีของสังคมของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าอาชีพอะไร คนเฮาเนี่ย เพิ่นเก็บได้แล้วเพิ่นก็เอาคืนนะครับ พี่น้องสุดยอดเลยผมเห็นเพิ่นผมนึกว่าผู้ใดวะ บัดนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอ้ายเพิ่น ขอบคุณอ้ายเพิ่นเอา ที่มีน้ำใจนะครับคิด เหมือนนึกอ้ายว่าความคิดนะครับ คิดดีทำดีสิ่งดีตามมาขอให้อ้าย ร่ำรวยเด้ออ้ายเอ้ยขอให้อ้าย สุขภาพร่างกายแข็งแรงอ้ายคิดดี อ้ายทำดีครับพี่น้องขอให้เพิ่นเจริญเจริญ ในหน้าที่การงานขอให้เพิ่น ขายของก็ได้เงินหลายๆครับ โอ้สุดยอดเดี๋ยวเบิ่งคลิปธนดลได้ครับ เดี๋ยวจะปล่อยคลิปตอนที่น้องม่อนออกมาร้องเพลงนะครับ แล้วเพิ่นก็เอาโทรศัพท์มาให้ <coughs> ครับแล้วก็คนที่เอาไปแล้วก็รู้อยู่คลิปนั้น สุดยอดเลยผมก็นึกว่าเพิ่นสังกะสีบ่แม่นนะว่า พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ ครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ